ดีนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็เมื่อกี้นะว่าจะไม่ไปทำคลิปแล้วนะ FC ทุกท่านนะเจอคำคำนี้นะจี๊ดเลยนะ FC ทุกท่าน โอ้โห
วันนี้ยังปลดล็อกไม่ได้เลย
คนที่ทำไมปลดล็อกไม่ได้เลย
สวัสดีค่ะที่มาอยู่กับแม่บุญถิ่นโกโก
โน่นโอ้ย โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นนะ
อ้าวล็อกไปแล้วโทรศัพท์ก็ใส่รหัสผิดนะเห็นไหม
ค่ะสาวสวย อ้าว สาวสวยได้อะไรมา
เมื่อกี้
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เมื่อกี้กำลังนอนอยู่บนเปลโน่น
อืมว่าไง
นะนอนอยู่บนเปล
อืม
แล้วอ่าสุมเจ้าเรียกคอยมามาเอาคลิปมาเอาคลิป
เข้าสู่ช่องกีฬาวันชาแนล
นะมาเอาคลิปมาเอาคลิป ผมก็เลยเออไม่เป็นไรหรอก
ที่
นะเราลงคลิปเก่ายังไม่หมด
ซื้ออะไรมาฝาก
เออ
อืม
โอ้
โอ้โห
สาวสวยนะคะ สาวสวยพี่ลาวันชาแนลนะคะมีอะไรมาฝาก
อันนี้อันนี้อันนี้ตำตำป่าแล้วก็มีผัดหมี่เอามากินด้วยกัน
อืม
โอ้
โอ้ซื้อมาฝากหรือว่าเอามากินด้วยกัน
อ๋อไอเนี้ยกินด้วยกันเนี้ยกินด้วยกันคำว่าด้วยกันนี่ไม่ใช่หมายถึงอันนี้
เอาเหรอ
พี่พิลวันนะ
กินด้วยกันอันนี้กินด้วยกัน
เอา ส้มตำมาฝากทีม YouTube นะ
เพื่อนแอบดูในไลฟ์พี่เพื่อนนะ
ส้มตำนะคะตำอะไรนะคะเนาะ
อ่ะ
สาวสวยๆมีอะไรมาฝาก
มากินด้วยกัน มากินด้วยกันแอดไนมา
สรุป ที่เรียกผมมานี่คือให้มาถ่ายว่าซื้อส้มตำมาฝาก
ไม่ได้เลยพี่ไม่ได้เรียก มีแต่แม่บุญถินบอกว่าอย่าไปเรียกไหนมา
นั่นแหละก็เรื่องแค่นี้บอกว่าอย่าเรียกนายมาเลย แต่เขาบอกว่า
เออ
มาเอาคลิปมาเอาคลิป
นั่น พี่เพื่องบอก พี่ไม่เคยรู้เรื่องเลยเลยนะ
คือ ตอนแรกอ่ะ ผมไม่ได้อยากไม่ได้ไม่ว่า เออไม่ไม่ไม่ไปก็ได้วะเพราะคงไม่มีอะไร มันจี๊ดตรงที่ก็ไม่ต้องเรียกมันมา
แม่พูดถึงแม่พูด
เออ
แม่พูดถึงพูดดังๆเลยใช่ไหม
มัน มันสะกิดใจคำนี้
ฟังให้ถูกเด้อไม่ต้องเรียกนายมา
มันอะไรมันอะไรกันแน่นะ
ไม่ใช่ว่ามันเด้
เออ เออ ไม่ไม่ต้องเรียกนายมา
เอ๊ะแต่แต่เมื่อกี้ได้ยินนะ
เออ
มีด้วยเหรอ
ไม่ต้องเรียกมา มันมีคลิปเยอะแล้ว
นั่นแหละก็ก็มีเยอะ
มันคำนี้แหละมัน
แม่บุญถินแม่บุญถินหันมาทางพี่ดิ
มัน มัน
พี่ไม่รู้เรื่อง
กัปตันก็ได้ได้ได้ค่าได้คลิปเครื่องบินก็เป็นแสนแล้วอ่ะ
ได้เห็นไหมแม่บุญถินเขาพูดเอง
เออใช่ ใช่
โอ้โห
เขาบอกกัปตันเครื่องบินแพง
คลิปเครื่องบินต้องเป็นกัปตัน
เออ
เออ ก็เลยว่าเรามาเอาคลิปมาเอาคลิป
สรุปก็คือ คลิปนี้ซื้อส้มตำมาฝาก
ส้มตำมาฝากตำป่า
ไอ้นี่อย่าอย่ากินตรงนี้นะไอ้นั่นนะผม ผมว่ามันไม่เหมาะสม
ฮะทำไมเหรอ
อะไรอ่ะ
มันต้องไปโน่น ข้างหลังโน่นในป่า
ในป่า เพราะมันชื่อตำป่า
จะตำป่า
เห็นไหมแล้วแม่บุญถิน
แน่นอนแน่นอน
สมแล้วที่เขาจะได้ดี
นะ
เพราะเขาเก่งอย่างนี้นี่เอง
ใช่ใช่ใช่
อย่ากินตรงนี้เด็ดขาดนะตำป่าน่ะ ไม่งั้นมันไม่ใช่ มันไม่ไม่ตรงตามชื่อของมันนะ
อ้าว นู่นมาอีกคนแล้ว
ไม่คนอีกแล้ว
ไปกินที่ป่ามั่ง
มาอีกแล้วพี่น้อง
ทำป่า ถ้าไปกินที่ที่อยู่ในป่านะกำนันจะได้
อืม
ว่า
คนหนึงแล้วนะคะ FC
เออ
ในในถ้าไปกินในป่านะเราต้องบ
อ๋อรถของ กัปตันเหรอ
การจากกัปตันใช่ไหม
เด้
ครับผมป้านี่ไม่ต้อง
คะ
เลยไม่อยากไปกินในป่า
เดินให้เหนื่อยนะครับพี่
อืม
เดี๋ยวมันจะเป็นการ
อืม
ถึงว่าตั้งแต่มีรถไฟฟ้าไม่ค่อยอยู่เลย
บริจาค
เอ้ย
กลับบ้านบ่อย
บริจาคอะไร
ผมก็ว่าอยู่เมื่อกี้ผมจะ
เออใช่
บริจาคนั่นแหละ เพราะว่ามันมีเยอะเนาะในป่า
พูดผมว่าใช้บริการ
เมื่อกี้กัปตันจะวิ่งไปเอาคลิปจะเอารถไฟฟ้าเอารถไฟฟ้าไปไหน
คิดค่าดีกว่าเที่ยวละสิบบาท
อืมนั่นเห็นไหม
เที่ยวละสิบบาท ป้านี่ยิ่งกลับบ้านบ่อยอยู่
ผมจะปล่อยเช่าแล้วทั้งนั้น
วันหนึ่งสิบก็วันละร้อย
ปล่อยเช่าอะไรรถไฟฟ้าเหรอแอดไน
ปล่อยเช่ารถไฟฟ้า
นี่ อันนี้คือกิจการอีกอย่างหนึ่งของแอดไนเนาะ
ครับผมผมจะปล่อยเช่ารถไฟฟ้า ชั่วโมงละยี่สิบบาท
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อคิดเป็นชั่วโมง
คิดไปชั่วโมง
โอ้โห
ไม่ถ้าหนึ่งชั่วโมงเราไม่ได้ขับไปไหนล่ะ
ก็ก็ไม่รู้ละยี่สิบ
ก็ไม่รู้แหละเขาเหมาหนึ่งชั่วโมงอะแล้วแต่เนาะ
เออเดี๋ยวผมตั้งเป็นชั่วโมงดีกว่า
เออ
ชั่วโมงละสองร้อย
เออ
แอดไนเอาอันนี้ยี่สิบอันนั้นสองร้อยตายเลย
ให้เหมาไป
ตาย
มีแต่ช่องเล็กช่องน้อย
จน
ไอ้ที่จะเดี๋ยวไอ้ที่จะยืมมามีแต่ช่องเล็กช่องน้อยจักรยานยังไม่มีเลยพวกคนอื่นก็มี
วันหนึ่งยังไม่ได้เลย
ไม่ได้เมื่อวานได้ดูคลิปรถติดลมเปล่า
โอ้โห เมื่อวานไม่ได้ดูคลิปใครเลยแต่รู้ว่ามีติดลม แล้วทีนี้เขาบอกว่านะแล้วก็ FC บอกว่าขึ้นแล้วแอดไน
ขึ้นแล้ว อะไรขึ้นครับ
ขึ้นจากลมแล้ว อ๋อเมื่อวานยังบอกว่า ให้บอกกัปตันไปขับรถลุงเสือเอารถติดลม อะไรประมาณนั้น
อืม
FC ก็
มาที่
อ๋อ
ไปบอก
บ้านก็เมนไปว่าขึ้นแล้ว
เออป้าที่บ้านเม้นไปบอกว่าขึ้นแล้ว
อืม
ก็แล้วใครเอาขึ้น ได้รู้หรือเปล่า
ไม่ได้บอกว่าใครเอาขึ้นนู่น
เออแล้วใครเอาขึ้นเนาะ
นู่น
ไม่รู้แล้ว
กัปตันกัปตัน
กัปตันเป็นคนบอกว่าทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ แล้วก็นายก็ขับเองได้ใช่ไหม
อ้าวเขารู้ได้ยังไง ยังไม่ได้พูดเลย
เอา ก็พี่ก็ใส่ใจเพื่อน YouTube ด้วยกัน
โอ
ไม่ใช่พี่ไม่สนใจนะนาย
้นั่น
พี่ก็สนใจนะ ไม่ใช่ไม่สนใจ
ครับผม
คือต้องบอกว่าพี่นายอ่ะเขามีพื้นฐานในการขับมาก่อนแล้วครับ
ถูกต้อง
ครับ
ใช่เพราะว่า
แล้วก็กัปตันก็มีความรู้ดีในเรื่องนี้ก็สามารถจูนเข้าหากันทำอย่างนั้นทำอย่างนี้
ผมให้กัปตันเอาโทรศัพท์วางไว้ตรงนั้นให้กัปตันควบคุมทางไกลเลย
เออ
เมื่อวาน
ใช่ใช่
เอาโทรศัพท์เสียบบลูทูธเชื่อมต่อกับรถเลยเมื่อวาน
เออ
ผมก็นั่ง
ครับผม
ดีดีนะ
ฮะ
ผมก็นั่งขับอยู่หน้าศาล
ยังดีนะเมื่อวาน
กัปตันบอกหน้าสั่น
กัปตัน กัปตันนั่งขับอยู่หน้าศาลโอ้ย
ยังดีอะไรเมื่อคือเมื่อวาน
แจ๋ว
ยังดีที่
อะไรกัน
แดจังกึมไม่อยู่
เออใช่
อืม
แอดไหนมันชักยัง
ทำไมเหรอ
ถ้าแดจังกึมอยู่นะเขาไม่ให้ไปแตะต้อง
ไงยังไงสงสัย
ขับไม่ให้แตะเลย
แม่บุญถิน แม่บุญถินทำไม
เออ
ใช่
พูดแบบนั้น อันนี้มันออกไปทั่วโลกนะ
แล้วก็พูดตรงนะ ก็แดจังกึมบอกว่าไม่ให้ไปแตะของเขา มันไม่ใช่ของเรา
นะ อีกแล้วไม่ต้องพูดกันได้
อืม
สวัสดีค่ะอยู่กับอันนี้เสีย
อย่าเอ่ยชื่อบ่อย
โอ้แม่บุญถินไม่ต้องพูดก็ได้นะ
บอก นะคะบรรยากาศ อ่าก็ดีที่เขาไม่อยู่ไง
เอา สรุปสรุปผมมาถ่ายเนี่ย ผมจะมาถ่ายเรื่องอะไร ผมจะได้ตั้งหัวข้อถูก
แอดไน พี่ก็งงแม่บุญถินนี่แหละ แล้วมีการบอกก็เขาไม่อยู่ โดยที่ไม่รู้แล้วทุกคนอัดคลิปเดียวลง
เอ้าแต่ถ้าเขาอยู่เมื่อวานเราก็ไม่ได้ดำนา
อีกแล้ว
แต่เขากลับไปล้างเนื้อล้างตัวอาบน้ำก็เลยนายก็เลยย่องย่อง
เอ๊ะ แอดไน
ฮะ
มันชักยังไงยังไงแล้วเนี่ยแม่บุญ
ย่องไป
เพราะว่าเราเปลี่ยนเรื่องคุยเถอะ
ถิน เออพี่ก็ว่างั้นแหละ
โอ้ว่าเถอะ
แม่บุญถิน
ก็เรียบร้อย
นะ
อย่า
พอมาถึงก็มันเรียบร้อยแล้ว
อย่าอย่าพาถลำลึกเลยเนาะ มีการบอกเขาไม่อยู่ แต่เนี่ยอัดคลิปทุกคนเนี่ยเขารู้
แต่ถ้าแต่ถ้าเขาอยู่แล้วเขาไม่ให้ไปจริงๆเด้
อีกแล้ว อีกแล้ว แม่บุญถินพอเถอะ
จบได้แล้ว
โอ้ได้แล้วไม่ไหว
พอ
เนา ได้ได้ได้เนาะแต่มันก็เรียบร้อยแล้วก็ได้ดำนาเรียบร้อยแล้ว
อันนี้นะคะ ดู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 มือดูมือยูทูบเบอร์
อืม
โอ้โห
ยูทูบเบอร์ช่องไหน
อันนี้คนไม่ทันเขา
ไม่ทันแล้วเนาะ
เขาเขาถ่ายเอาไว้ลงพรุ่งนี้
นะใครจะพูดอะไร
เอ๊ะแอดนาย
นะฮะ
ก็ช่าง เอา
ไอ้คำว่าถ่ายไปลงพรุ่งนี้เนี่ยว่ายาย
เอาทุกช็อต
ทุกสัตว์เลยนะ
ละหรือ มันผ่านทางพี่ไปนะ
ไปบ้านเนาะ
พี่ยิ่งกว่ายายอีกยิ่งกว่าคนอื่นเดี๋ยวของพี่อีกวันหนึ่งเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่บางครั้งจะลบทิ้งก็
นี่ลูกศิษย์ไทยบ้านนอกเหรอเนี่ย โอ้โหลูกศิษย์เรืออาจารย์
อาจจะควบคู่กันเลยก็ได้ คือไม่ได้เรื่องทั้งคู่เลยนะ
นี่กะเอาถ่ายวันนี้ลงพรุ่งนี้
ก็ถึงบอก
นะ
FC พูดไปแล้วเหมือนเขาอ้างไง แต่จริงๆโทรศัพท์พี่จะพูดยังไงนะ คนอื่นเขาลงกันได้ลงกันดีนะ
อืม
แม้แต่ป้าท้ายบ้านนะ โอ้โหคุยเลย
ทำไมเหรอ
วันหนึ่งได้กี่คลิปนะป้า
โอ้ไม่มีกี่คลิปหรอก
แล้ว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 
เอ๊ะมีการบอกว่าเห็นพูดที่กรุงเทพนะ
จะได้กินหรือเปล่าตำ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 
วันหนึ่งนะเราจัดไปเลยสามสิบคลิป อย่างไม่ได้เลยยี่สิบคลิป โอ้โห สุดยอด
แล้วแล้วแล้ว
แล้วลอมถึงไหม
แล้วแล้ว
มีสี่คลิป
แล้วเราจะได้กินไหมตำป่านะเราจะได้กินไหม
ตำป่าคงไม่ได้กิน
เราจะได้กินไหมหรือจะไม่ได้กิน
คงไม่ได้กินแล้วเขาบอกว่าให้ไปกินในป่าเนาะถ้าเราไปเราก็ต้องบริจาค
เอาถามใครเนี่ย
ก็ไม่รู้ละถามใครจะได้กินหรือเปล่านี่นะ
เอาแต่ละคนก็ถือกล้องหมดเลย
คลิปนี้ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะครับ
พี่ก็งงเหมือนกันกับตัน
สัพเพ เหระ
เออ
รวมมิตร
ลงมาจากไหน
กดแชร์ด้วยครับ
เอางี้ดีกว่า
อ้าว
นะนะคนแล้วบอกลงมาจากไหน
เอาไง
ดูแต่ละคนนะสวทั้งนั้นเลย
อ้าว
รวมทั้ง
เอาไว้
เอ๊ะจะจบดีหรือไม่ดี
หนูด้วย หนูด้วยพี่เพื่อน
อ้าวใครถือจานก็แกะ
บรรยากาศล่าสุด
อ่า พี่เฟื่องพี่เฟื่องถือ
อ้าว
เขาบอกว่าไม่
มา
งั้นใครจะไปกินที่ป่า
ให้กินที่นี่ เขาให้ไปกินที่
แอดไนท์บอกให้ไปกินในป่า
ผัดผัดหมีนะพอเข้าใจแต่ตำป่านี่ไม่ได้เลยนะ มันจะไม่ใช่ชื่อมันแล้วนะข้างหลังบอกให้เขาตำในหมู่บ้าน
ตามในหมู่บ้านแหละแอดไนท์
เออ อย่าตำป่า
แต่ชื่อมันเนี่ยต้องไปกินในป่า
อ่ะก็เป็นบรรยากาศล่าสุดใน
อ่ะพี่เฟื่องจัดการ
FC ทุกท่านนะ.